การนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว อัปเดต เก้าจุดศูนย์ เดี๋ยวไปแมปใหม่กันดีกว่า และวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำอัปเดตไป อะไรมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าโอเค โอเค ได้เวลารีวิวอัปเดตไป นี่ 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 อันนี้ผมไม่ได้ลงมอนะ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ สิ่งของพวกนี้คืออัปเดตใหม่ มันก็ใหม่อยู่นะ แต่มันก็ใหม่ เออใหม่ใหม่จริง เดี๋ยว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 มันอะไรเนี่ย แกมีกรรมเวรกับข้ามาเมื่อพันปีที่แล้ว แกก็วัดแกตาย อย่ามาทางฉันไปโทษไอ้ไอ้ไอ้นู่นไปไปอย่ามาด่า ดีดีดีตาอยู่ปล่อยตัวดีดีดี ฉันบอกว่าอย่ามาทางฉันไอ้ผีเวร อ่านะครับ แล้วอัปเดตมาอีกอัปเดตหนึ่งนั่นก็คือ ที่ save แล้วผมก็ save หลายอันแล้ว ส่วนมากก็มีแต่ของไร้ประโยชน์อย่างเช่นนิวเคลียร์ เอออันนี้น่าจะเป็นหมอย เอออย่าไปสนใจมัน ไม่ตัดด้วยนะรำคาญละ แล้วก็นี่ ซึ่งผมจะซึ่งผมจะทำให้มันมีเลือดแต่ผมทำไม่ได้ ก็ เออ
ขอต้อนรับสู่บ้านอันหอมหวานของฉัน มาเริ่มต้นกันด้วย
เดี๋ยวแกมันจะเรียกกูกูวากิชิเบเรีย อ่ะ เดี๋ยวแกตายไปเมื่อพันปีที่แล้ว ไม่ใช่เรื่องไงแกตายเมื่อพันปีที่แล้ว กูกูวากิชิเบเรีย สามร้อยปีที่แล้วเอง อ๋อเหรอ สามร้อยปีที่แล้วสามร้อยปีที่แล้ว
ง่วงนอนไหม คนง่วงนอนไหมกินแล้ว หาเรื่องนอนเลยกินแล้ว
แอะ ตายลูกกระสุนไม่เต็มของข้าเฮ้ยอย่าเพิ่งตาย เจ้าขึ้นลุกขึ้นไปเล่นกับข้าก่อน อะไรอีก เรามีความหลังไม่ดี ใน สามร้อยปีที่แล้ว เดี๋ยวต้องเตรียมซีรีส์เราซีรีส์แรกเป็นซีรีส์ของพี่ หุบปากไปแก มันคือซีรีส์ของพี่ หุบปาก ถ้าไม่หุบปากที่จะใช้พลังฟอสมันคือซีรีส์ของพี่ อ้าวแล้วก็กระดูกใหม่ นี่ก็คือตัวละครใหม่ที่กำลังมา เอ่มผมว่ามันเละละ และนี่ก็คือตัวละครใหม่ที่มันกำลังมาในซีรีส์ของเรา ใช่ใช่ใช่ ว่าไม่ ตัวละคร นี่แหละตัวละคร ก็อย่าให้อย่าลืมให้เขามา นำเสนอชื่อด้วยแล้วกันนะ เออเลย สวัสดี สวัสดี แล้ววันนี้ผมชื่อ สเกลิปัน ผมมีเพื่อนชื่อว่าสเกลิตันหรืออาจารย์กระดูกอยู่ในนี้ ใช่แล้วเขาก็เป็นคนดีอะ และนี่ก็คือบั๊กของเทพ เหมือนแกเพิ่งไกลล่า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 งไกลต่ออย่างนี้ไม่มี ไม่มีใครตายหรอกโอ้ไม่ได้โอ้โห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  รำคาญละ นิวเคลียร์ปลดปล่อยเขาที อืมโอเคปลดปล่อยละ มันนี่ได้รีวิวอัปเดตใหม่ไว้เนี่ยโอเคอะไรแรกอะไร ซึ่งเป็นสังหาริ มันดีกว่า อ่าอันนี้อันแรกเลยมันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวให้เออไอ้นี่มาทดลองแล้ว
ขอต้อนรับสู่บ้านอันหอมหวานของฉัน
โอเค ให้ตัวนี้นะฮะ อันนี้กัน อู้อืมนี่คือด็อกเตอร์ของเราหรือหมอรัสเซียแมน ไม่ใช่พี่ชายของหมอรัสเซียแมน โอ้ นี่มันอะไรเนี่ยโอ้ อะไรวะมันคืออะไรเนี่ย มันเอาไว้ฆ่าคนหรือเปล่า โอ้ฆ่าคนเน้นๆไม่ได้เน้น ลายอันนี้คงเน้นฆ่าคนเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเอาแอปเปิลมามาลอง ลองนะ
จ้าจ้าจ้า
ลองดูดิ ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแล้ว และนี่ก็คือก่อนจบคลิป แล้วผมก็จะต้อนรับคุณเมเกลเข้าสู่ซีรีส์ของผมด้วยขอให้คุณเมเกลดูช่วงของผมด้วยเถิดผมด้วยดังยังไงดีไม่พูด ตามหมดนี้ คลิป และผมก็จะทำ The Movie โอเคไหมผมจะทำ The Movie นี่คือตัวอย่างของ The Movie คุณ เตรียมตัวดูกันไป ไปนี่โยม เอ้ยนี่คุณพระครับอะไร นายบอกว่าตำนานนาคมันจบไปแล้วไงครับ และเสียงที่ผมได้ยินเมื่อคืนมันคืออะไรเหรอ ว่าไงนะคือเมื่อคืนเนี่ยผมได้ยินเสียงคนบอกว่า โอ้ยอย่ามาช่วยอย่ามาช่วยเลยมันกำลังกลับมาแล้ว ว้า แกยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยไอ้ลากไอ้ปิ้นน่ะ เว้อมันเดินก็มาแล้วมันเดินมาแล้ว ไอ้ ได้คุ้ม ขอเถอะ ถ้าฉันไม่ได้คุมวัด กูจะหวังเลยกูจะมีใครได้เข้าวัด ไม่ไปตาย เอ้าค้างเหรอ ค้าง